สวยแล้วกู
หยุดนะเว้ย
บอกว่าอยู่ไง
ไม่ดีวะ
อยู่ในนี้ด้วย
สวยแล้วกู
ป้าสุ
หนูเมย์ ช่วยป้าด้วยไอ้สองคนนี้มันจะกระทืบป้า
วิ่งเก่งจังนะมึงอะ
กระทืบมันเลยไหมพี่
อย่านะฉันขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย หนูเมย์ช่วยป้าด้วยป้ายังไม่อยากตาย ช่วยป้าด้วยนะ
ครั้งเนี้ยหนูคงช่วยป้าไม่ได้หรอกค่ะ ป้าจำไม่ได้หรอคะว่าครั้งแรกที่ยืมเงินหนูเนี่ยป้าทำอะไรกับหนูไว้บ้าง มีเรื่องอะไรเหรอคะป้าสุทำไมถึงมาหาหนูที่บริษัทล่ะ
หนูเมย์ช่วยป้าด้วยนะป้าติดหนี้ค่าแชร์ ถ้าวันนี้ป้าไม่มีจ่ายอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยกระทืบป้าแน่นอนเลย
แล้ว ป้าติดหนี้ค่าแชร์เขาเท่าไหร่คะ
90,000เอง ช่วยป้าด้วยนะ ป้าสัญญาเดือนหน้าป้าจะรีบมาใช้คืนนะ ช่วยป้าด้วยนะ ป้าไม่อยากโดนพวกมันกระทืบ
โถป้าสุ นี่มันสิ้นเดือนนะคะ อีกอย่างบริษัทหนูเดือนนี้ขาดทุนนะคะ ยังไงยังไงก็คงต้องหาเงินไปจ่ายเงินเดือนลูกน้องก่อน หนูคงไม่มีให้ป้ายืมหรอกนะคะ
เดี๋ยวสิหลานเมย์ เมย์ช่วยป้าด้วยนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนบ้านกันตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลยนะลูก ป้าสัญญานะเดือนหน้า ป้าจะขายหมูสัก10 ตัวแล้วรีบเอามาใช้หนูช่วยป้าด้วยนะ
เฮ้ย จะจ่ายไม่จ่ายวะพูดมากนั่นน่ะ
ซับเลยไหมพี่
อย่านะ
เดี๋ยวค่ะ หนูให้ป้ายืมก็ได้ค่ะ แต่ป้าต้องสัญญานะคะว่าเดือนหน้าเนี่ยป้าจะเอาเงินมาคืนหนู
จ้ะป้าสัญญา รีบจ่ายให้ป้าดี
ป้าสุ
ออกไปฉันจะเข้าบ้าน
หนูกลับแน่ค่ะถ้าป้าคืนเงิน 90,000 มาก่อน
90,000อะไร ป้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ทำไมป้าเป็นคนแบบนี้อะคะ ทีตอนยืมเนี่ยแทบจะคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องกัน แต่ตอนจะคืนเนี่ยกลับทำเป็นลืมหน้าแบบนี้เหรอคะ
ฉันเคยไปทำสัญญากับแกไว้เหรอ ว่าฉันยืมตังค์แก
นี่ป้าจะเล่นแง่กับหนูเหรอคะ
ช่วยไม่ได้ เก่งเอง
ป้าสุ ตอนนั้นเนี่ยหนูช่วยเหลือป้าก็เพราะว่าสงสารนะคะ เห็นเราเป็นเพื่อนบ้านกันหนูก็เลยให้ป้ายืมเงินโดยที่ไม่ได้คิดอะไร ทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยหนูก็ลำบากเหมือนกัน แต่ป้ากลับทำลายความเชื่อใจของหนูและยังด่าว่าหนูโง่อีก คนเราเนี่ยเมื่อให้โอกาสใครไปแล้วเขาไม่รักษาไม่มีครั้งที่สองหรอกค่ะ ไม่มีครั้งที่สองหรอกค่ะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนองนะคะ เชิญพี่สองคนเนี่ยกระทืบป้าเขาตามสบายเลยค่ะ
ไม่นะหนูเมย์หนูเมย์อย่าทิ้งป้าไป
เดี๋ยว ฝากกระทืบเผื่อหนูทีนึงนะคะ